แบตเตอรี่เต็มแล้วปักราบตึกเข้าไปเดียบด้อยฟังเสียงฟังเสียงตอนนี้น้ำเขาก็พร้อมแล้วบดบวบบวกบวบเอาเชื้เอันนี้จุ่มลงไปลองทดสอบไฟเดีเ่ยฮ่าซีซามซอง อ้าวใช่แหละคือบืนปุ๊บอือ,อโอ้แห้งเติมนเนาะต้องเก็ต้องเกต็ัลโหหมูทบุบวมืนอี้ก็ชิมารีวิวลิทเทียมคาวอสกันเนาะมันเป็นคือปืนเนี่ยแหละลักษณนะ ปืนอวกาศแต่ว่าเป็นแบบไส่์ฐานเนาะนีะ่นี่ก็คือก้อน,นก้อนแบตเตอรี่หนึ่งก้อนแล้วก็มีบอลชาร์จ power share แบบเป็นเขียนหนึ่งหมื่นมิลลิแอมเนาะ2อเอ็ดโวลต์ แต่ก็มี ging, อะแดปเตอร์ชาร์จิ่งในประกอบอสปรณ์อุร์อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเพิ่มแรงดันให้หน้ำเดี๋ยวเบิงวิธีประกอบในแคตตาล็อกอ่ะสื่อบนกับริเทียมคาวอสกันนี่การประกอบสิบประมาณนี้เดีเ่ยวข้อสิเบิง้งท้างในแล้วก็ทอทอน้ำเป็นพลาสติกแข็งอ่ะสีโครมสีไททัน <c oughs> อไปละแล้ว,ลวก็อุปกรณ์หวัวสีดมันทั้งหลายแหล่มาเดี๋ยวรจะประกอบให้เบิ้งแล้วก็ขอยชไไอีชาร์จไฟไว้ขคอยชีชาร์จแบตเตอรี่ไว้ให้มันเต็มแล้วก็สีลองใส่งานให้เบิง้งขั้นตอนต่อไปก็จะชาร์จไว้อยู่เนาะมันเต็มเลยก็จะเป็นไปซืเขียวเนาะตามควรจะเขา้ขาเข้าใจนะอาแช่ ชาดป้าไหวเพราะมันแช่ชาดด้วยบหมกับมือถือสากปลาไว้เดี๋ยวเขาไปประกอบเครื่องมันกันโอเคไปกันเลย โอเคประกอบแล้วแล้วกันสีประมาณนี้เนาะอนี้กระทอมมันอันนี้จะเป็นตักองน้ำเข้าจุ่มลงมาผ่านตวัวปืน,นแบตเตอรี่กันมิเตอถ่ายมันชัดไฟเขียวขึ้นเต็มเดี๋ยวกมมาใส่แล้วเราจะไปทดลองสีน,น้ำกันต่อรอมานนี้หอันนี้ก็บุกเข้าใจ่ะตุก๊กอันนี้มันมาใสาห่หอยอตรงเต่งดูสิผมโอ้โหมันเห็นแ่บอเดียวเนานะบอลว้ยเนาะแต่ก็มันจะมีบอหัวสีหรือสองหัวสีแบบนี้ อาจจะเป็นแบบฝฟยน้่เป็นแบบเป,แ,ปแบบอยังเพวนอาจจะวากันเปลี่ยนใส่ปลายกระบอกมันเเนาะกระบอกฉีดมัน,นแต่ว่าอันนี้นี่นะขอ,อขาใจไปเหตุตรงตีเองไปสิสิว่า <c oughs> โอเคเอาประมาณนี้ตอนนี้สัตว์แต่เราจะไปลองฉีดลองเบ่งว่ามันจะเวิร์กสําใดนี่นะอาจจะมาเป็นเต้าเพิ่มแรงดันฉิกคือขอยขึ้นเพราะว่า นี่นแค่ตละลอกมันก็นบอกบ่หายสังเนาะตัวน,น้อยๆบางอย่างก็กเป็นพอคือเราบนใส่แชมแชมแชม,มพูหรือโฟมเวลาสีเพราะว่ามันเป็นอย่างมันมาต่อขับไปกระบ,บอกออมดีสิเดเวลาสีสีเนาะแชมพูบอเ,เอาเอาตีสันี่ก่อนพอเอาขายออกไปสิเดเอาหันออกเดี๋ยวแป๊มน,นึงนี่ขอคือว่ามันจะมีใส่ไปสิเดเขาจะตีแฟบห,หรือโฟมบหรือยังก็แล้วแต่สไลด์ แชมพูวะเออเวลาชิล่ากนะแล้วไปซีดเนาะสีเสร็จแลเนาะมันจะมีใสมาไปซ็นว่ามีใสทางในมันรวมเป็นเต้าเพิ่มแห่งดันคือ่อยว่าทะมิดของขออาจจะว่าผิดของเขอโทษจะประมาณนี้เพราะว่าจะประมาณนี้เพราะว่ามันมาต่อขาดป้ายไปสิเด็กนอื่นเขาบอกเรื่บนต่อนะบอกแคตตาล็อกมันก็มบอกละเอียดเนาะสุดยอดอ่าเต็มแล้วสีเขียวไปทดสอบ แบตเตอรี่เต็มแล้วประราเตึกเข้าไปเดียยรดอยฟังเสียงฟังเสียง <c oughs> ตอนนี้น้ำเขาก็พร้อมแล้ววดบวกบวกบวกเอาเสียอันนี้จุม่มลงไปลงไปเรียบร้อยแล้วเล็กๆล,ลองทดสอบไฟเดร์ ฮ4 3ชี้ามช้อเอาใ่เลยคือมือบูอบโอ้โอแหงเติมเนาะม้ังเกบตสังเก็บเอ้อะอยู่ไรแหงดันสลั้งเก็แหงดัน เขาทดลองเปลี่ยนหัวลันไปเพอมีสองหวัวแต่พเพราจะได้อยู่ใส่แห้งทำอยู่ห่นางอสูดแต่ก็จะเป็นไฟบอดดาย ลองเปลี่ยนเป็นหัวเศษสีขาวบ่หรว่าสศเป็นจังไงไปโอ้หกสีสีขาวมันจะเป็นแบบละองอ,ะละองนำ้ำเนาะละอองน้ำฮะจะเป็นละอองนำ้ำเป็นๆเป็นละอองน้ำบนโมเมนต์เป็น กระเทยแห้งๆเนี่ยเข็นละอองน้ำกี่ปั๊มอันนั้นเพิ่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันเลยจะบบ่อออกนะมันลอย,อยขึ้นมาันถ่งตัวนี้จะเป็นหัวผนเลยที่รถดอ,อกไม้ก็ได้ผมหัวผลก็พอเอาใส่ใส่หัวสีสีแดงดีกว่ามันจะแห้งกว่านะ่ะ มันจะแห้งเขาคิดคนจะแห้งหลับไ่ต่ออประมาณนี้แห้งอยู่ตอนเขาใส่ยยดีเรือนไม่จะตกนำ้ำจุ่มลง กาดเต็มเลยต้นเติบตัสิเต็มครับเก๋เป็นทา่านชมาลองพ่นน้ำอันนี้เป็นสไลด์ล่างจานผะลบุญเม็นน้ำยาล่างโหยังเอ้าบ่มีน้ำยาล่างรถลดเอ้บดีใส่แฟบเลือกเข้าคอยแฟบชนะมก็ได้ก็แล้วแต่เนาะอันนี้มันเป็นน้ำยาล่างจางคนคอยชนะไ,ไปลองเบิง่งสายนี่ก็สิยาวประมาณ 4H เมตรอะไรเนาะเงา 4H เม็ดใช้ได้อยู่นะ่ะ เด้ต่อสร็จปลายมาแล้วแบบนี้ต่อ,ตอส้ยอ,อื่นก็บูนัสิต่อแล้ววอกมันไปนตอ่อต่อสายแล้วกับเครื่องผลเอาเบิ่งน้ำกันโอเคอตั้งอยากถ่ายยังยมือเดียวเมื่อกี้นี่กระโทรศัพท์หลุดเกือบแตกนะเด้กคนคนน้ำยา <laughs> ตามที่เราใช้ได้ใช้ได้อ่าครับโอ้คือสีโฟมเลยเลยขัดยูขัดยูอะจะเป็นสีโฟมจะเป็นโฟมเลยอยังจะเป็นอาแฉกบ้นเส้น้ำก็ได้เนาะ เรื่อยเรื่อยเรื่อยเป็นไปตั้เป็นตามไปคอยเก็บแนวแนวฝนนำยาล่างอะไรอย่าเงี้ย โอเคมาล่โอเคเดีนี้ผมต้องย่านแบบเปลี่ยนขาไเนะถ้าเป็นแบบเขาเสียบไฟนะมันจะเปลี่นขาไฟ่ชิดนะโอ,อันนี้เอาสากเอาสากก็จ่เปลีรร่ยนลายไปเลยที่บอก จจนั่งอยู่ประมาณเกินถัง โอเคกับสิประมาณนี้แล้วเนาะเครื่องสีน้ำล่างแบบใส่แบตเตอรี่เอานะโบได้เสียบสายลงตุกบนี่เลยอาจจะเป็นอา่าเป็นฉีดถอกลงซาำใหญ่ก็ได้นำแล้วแต่เนาะเป็นถังเป็น,ปนยังทำล่างรถจักรเก,กับกระตุกน้ำดีมสะอาดหนึ่งเียก็โอเคอยุกันดีนี่แหละล่างไห้นเห็นโอเคเปเกื่อยมปคิมหนายบาย